มีอยู่อันนึงนะที่แต่ก่อนเราปฏิบัติแล้วน่ากลัวมากเลยนะ เวลาสัญญาณมันทำงานอะ สัญญาณเนาะหรือว่าจะเรียกว่าสังขารรวมก็ได้จิตต่อสังขารมันทำงานแล้วไม่รู้ มันไปเอาความรู้สึกเก่าๆมันอะ อย่างแต่ก่อนอะเราเกลียดไอ้นกมากเลยนะ พอแบบมาเจอหน้าไอ้นกอะมันต้องเป็นปัจจุบันใช่ไหมจริงๆเรื่องนั้นหมดไปแล้วนะเอาความเกลียดนั้นนะเป็นที่ตั้งอคติ แล้วก็บวกเบิ้ลไปเลย อีนี่พูดอะไรก็ไม่เคยเข้าหูหรอกเพราะว่าอะไร มันมีอคติเป็นที่ตั้ง เข้าใจป่ะนั้นเราไม่เคยไม่เคยแบบรู้จริงๆว่าคนคนนี้เป็นยังไงเราจำเข้ามาแต่ในอดีต ตัวเราก็เหมือนกันถูกไหม จำอดีตมาปฏิบัติทั้งนั้นล่ะมันไม่เคยมีปัจจุบันที่สดๆใหม่ๆเลย ใช่ไหมปัจจุบันสดๆใหม่ๆไม่ไม่มีเลยถ้าคนนี้ดีกับเราเราก็เขาขอเคลียร์ ขอบความดีของเขาเป็นที่ตั้งอีนี่พูดอะไรถูกใจหมด แต่อีกคนนึงอคติอีนี่พูดอะไรผิดหมด แต่จริงๆถ้ามันมีปัจจุบันจริงๆเราจะรู้จักตัวตนของแต่ละคนที่พูดในขณะนั้นแต่มีแล้วหมดไป สังเกตไหมว่า จิตไม่เคยมีปัจจุบันเลย ใช่ไหม อคติอยู่ตลอดเวลาไหม อคติอยู่ตลอดสร้างคติอยู่ตลอดเวลาไหมเพราะขาดสติเมื่อขาดสติจะมีอคติและมีคติอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ามีสติอคติและมีคติจะไม่มี สาธุ